สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะเราจะมาดูในหัวข้อ คนที่อยู่ในใจเรานะคะเขาคิดว่าเราเนี่ยเป็นผู้หญิงแบบไหนนะคะ คนที่อยู่ในใจเราหรือว่าแฟนเรานั่นเองนะคะเขาคิดว่าเราเนี่ยเป็นผู้หญิงแบบไหนนะคะ หนึ่ง สอง สามนะคะ หนึ่ง สอง สามนะคะเดี๋ยวเราไปดูกองที่หนึ่งกันก่อนนะคะ ดูสิคะว่าเขาคิดว่าเราเป็นคนแบบไหนนะคะ เขาบอกว่าเราเป็นคนที่ ดูเหมือนจะมีความสุขนะคะยิ้มง่ายนะคะแล้วก็มองโลกในแง่ดีนะคะคิดอยู่เสมอนะคะว่ามันจะต้องมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตนะคะเป็นผู้หญิงที่ทรงเสน่ห์นะคะเซ็กซี่นะคะ เธอมีท่วงท่าที่ดึงดูดเขามากๆเลยนะคะสำหรับชาวกองหนึ่งนะคะเป็นคนที่เข้าใจเขาด้วยนะคะแล้วก็ยอมรับฟังนะคะทุกเรื่องที่มันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเขานะคะคุณจะเข้าใจเขามากที่สุดเลยนะคะ มีความสุขได้ด้วยตัวเองนะคะเป็นเหมือนความสุขของเขาด้วยนะคะเวลาที่อยู่ใกล้คุณนะคะพูดจากับคุณหรือว่าปรึกษาหารือกับคุณเนี่ยเขาจะได้ข้อมูลดีๆกลับไปรู้สึกอุ่นใจนะคะอยู่ใกล้และมีความสุขนะคะนอกจากความสวยของคุณแล้วนะคะคุณดูสิ อะไรเนี่ยนะคะคือคุณเป็นผู้หญิงที่ อยู่ใกล้แล้วมีความสุขจริงๆนะคะคุณรักครอบครัวนะคะแล้วความรักที่คุณมีอยู่ในใจเนี่ยมันแผ่กระจายออกมาถึงคนรอบข้างนะคะเขารับรู้ได้ด้วยนะคะคุณเป็นเหมือนผู้หญิงที่ครบเครื่องจริงๆนะคะทั้งสวยนะคะดูดี มีอำนาจมีบารมีรู้จักดูแลผู้ชายนะคะดูรู้จักดูแลครอบครัวนะคะทำมาหากินก็เก่งนะคะหาเงินก็เก่งนะคะรู้จักวางตัวด้วยนะคะเป็นคู่คิด ที่ดีนะคะ แล้วเขาก็จะทนุถนอมคุณไว้นะคะเปรียบเหมือนเจ้าหญิงของเขาเลยทีเดียวนะคะกองนี้นะคะเขารู้นะคะว่าคุณเนี่ยพูดขู่เขาเสมอเลยนะคะว่า ถ้าคุณทำให้เราเสียใจนะคะ <laughs> เราจะไม่ทนนะเพราะว่าเราทำเราถือว่าเราทำดีที่สุดแล้วนะคะเราพร้อมจะไปจากคุณนะถ้าคุณทำให้เราเสียใจนะคะชาวกองหนึ่งนะคะคุณอาจจะขู่เขาไว้นะคะเขาก็เลยเห็นคุณค่าของคุณมากๆนะคะ เขารู้นะคะว่าการสูญเสียคุณเนี่ยมันยิ่งกว่าสูญเสียครึ่งหนึ่งของชีวิตครึ่งหนึ่งของจิตวิญญาณอีกนะคะเขาก็จะเก็บรักษาคุณไว้ให้ดีที่สุดนะคะผู้หญิงแบบนี้หายากนะกองหนึ่งนะคะ เราไปดูกองสองกันดีกว่านะคะคุณเป็นผู้หญิงแบบไหนนะคะ ในสายตาเขานะคะคุณก็นะคะ อารมณ์ร้อนเหมือนกันนะคะกองนี้นะคะ ทำงานเก่งนะคะ บ้า บ้า บ้างานเลยทีเดียวนะคะ ทำงานเก่ง บ้างานนะคะ แล้วก็ให้ความช่วยเหลือเขาได้ ให้ความช่วยเหลือคนรอบข้างนะคะ เขาแล้วก็ครอบครัวได้นะคะ ให้คำปรึกษาความช่วยเหลือ โดยเฉพาะนะคะ ทางด้านการเงินเนาะ แล้วก็ทางด้านการงานด้วยนะคะ คุณอาจจะให้คำปรึกษาที่ดีนะคะ แต่คุณโมโหง่ายนะ อย่าทำให้คุณโกรธนะคะ กล่องนี้นะคะ แม่มีหลายองค์นะคะ <laughs> แม่จะเลือกลงนะคะ องค์ไหนก็แล้วแต่นะคะ ตามสถานการณ์ของแม่นะคะ ชาวกองนี้นะคะ แล้วก็เครียดง่ายนะคะ <laughs> เขารู้นะคะว่าคุณเครียดง่ายนะคะ อย่าทำ คือบางคำพูดของแฟนคุณเนี่ยนะคะ มันอาจจะเป็นคำพูดที่สะดุดใจอะนะคะ เขาจะหลีกเลี่ยงการใช้คำพูดนี้นะ เพราะเขารู้นะคะ พูดคำนี้ไปนะ เดี๋ยวแม่องค์ลงแน่ๆนะคะ เขาจะรู้นิสัยคุณนะคะ ว่าคุณเนี่ย พูดคำนี้ไม่ได้ พูดประโยคนี้ไม่ได้นะคะ จะต้องหลีกเลี่ยงนะคะ เครียดง่ายนะคะ เพราะว่าคุณทำงานเก่งนะคะ อยู่ได้ด้วยตัวเองด้วยนะ ชาวกองนี้นะคะ เป็นคนที่ทำงานเก่งอยู่ได้ด้วยตัวเอง หาเงินเก่งนะคะ สวย ชอบการแต่งตัว รักการแต่งตัวนะคะ แล้วก็แต่งตัวแล้วออกมาดูดีมากๆเลยนะคะ บุคลิกภาพดีด้วยนะคะ สำหรับชาวกองนี้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่มี passion ในการทำงานนะคะ งานหรือว่าหน้าที่ในตำแหน่งงานที่คุณทำเนี่ยนะคะ มีโอกาสเจริญก้าวหน้านะคะ คุณอาจจะอยู่ในระดับเบอร์หนึ่งเลยทีเดียวนะคะ เขามองว่าคุณเป็นผู้หญิงแบบนี้นะคะ สวยดูดีมีเสน่ห์ทำงานเก่งนะคะ แล้วก็ เอ่อ มีหลายเวอร์ชันนะคะ <laughs> มีเวอร์ชันโหดนะ มีเวอร์ชันที่เมตตานะคะ ชอบช่วยเหลือเขาก็มีนะคะ เขาจะรู้นะคะว่าคุณเนี่ยอารมณ์ไหนนะคะ เข้าหาคุณยังไงนะคะ สำหรับชาวกองนี้นะคะ ก็เป็นผู้หญิงอะเนาะ ผู้หญิงต้องมีหลายเวอร์ชันมันถูกต้องแล้วนะ ชาวกองสองนะคะ เรามาดูกองสามดีกว่านะคะว่าคุณเป็น อ่า นะคะ ผู้หญิงแบบไหนในสายตาเขานะคะ คุณเป็นคนที่พร้อมนะคะ ที่จะทำทุกอย่างนะคะ เพื่อความมั่นคงในชีวิตคู่และชีวิตครอบครัวนะคะ และคุณก็พร้อม พร้อมไฟนะคะ กับสถานการณ์ใดๆก็ตามนะคะ ที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่ปลอดภัยนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าครอบครัวตัวเองไม่ปลอดภัยนะคะ คุณจะไฟทันทีนะคะ คุณจะไม่ปล่อยไว้เลยนะคะ เพราะว่าพลังงานแห่งความมั่นคงเนี่ยจะต้องมาอันดับหนึ่งนะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่ามีบางอย่างที่มันทำให้ครอบครัวคุณไม่มั่นคงนะคะ คุณจะไม่ยอมในทันทีเลยนะคะ คุณเป็นคนที่ มีวิสัยทัศน์นะคะ มองการไกลได้เป็นอย่างดีนะคะ รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นะคะ ถ้าคุณทำอะไรแบบนี้หรือว่าแฟนคุณทำอะไรแบบนี้นะคะ คุณพร้อมที่จะเปลี่ยนถ่ายนะคะ แล้วก็เป็นคนที่สื่อสารเก่งนะคะ ถ่ายถ่ายเทพลังงานลบๆเก่งนะคะ สื่อสารเก่งนะคะ บางทีคุณโมโหมาจากข้างนอกเนี่ยนะคะ โมโหเรื่องการงานนู่นนี่นั่นอะไรก็ตามนะคะ บนท้องถนนเนี่ยนะคะ พอคุณมาถึงบ้านนะคะ ถึงครอบครัวคุณก็จะปรับพลังงานได้นะคะ คุณรู้ว่ามันคนละเรื่องกันนะคะ คุณจะไม่เอามาปนกันนะคะ แต่แฟนคุณเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดว่าทำให้คุณอารมณ์ขุ่นมัวนะคะ เขาอาจจะตาย ได้นะคะ คุณอาจจะเขวี้ยงนู่นเขวี้ยงนี่ใส่เลยก็ได้นะคะ อืม นะคะ ประมาณนั้นเลยนะคะ เจรจาเก่ง พูดเก่งนะคะ สื่อสารเก่งจริงๆด้วยนะคะ สำหรับชาวกองนี้นะคะ คุณจะรู้จักนะคะ ว่าคุณจะสื่อสารกับแฟนคุณยังไงนะคะ แต่ไม่รู้ว่าแฟนคุณรู้หรือเปล่านะว่าจะสื่อสารกับคุณยังไงนะคะ แล้วก็เป็น เป็นคนที่มีผู้นำ เป็นคนที่เป็นผู้นำนะคะ เป็นผู้หญิงที่เป็นผู้นำนะคะ เวลาคุณทำงานเนี่ย คุณจะมีอีกบุคลิกหนึ่งนะคะ บุคลิกที่พร้อมจะบุกจะลุยนะคะ มีความโดดเด่นนะคะ ถึงขั้นเป็นหัวหน้าเลยทีเดียวนะคะ สำหรับชาวกองนี้นะคะ แล้วก็แฟนของคุณเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์สูงมากที่จะได้คนต่างชาติต่างภาษานะคะ หรือไม่ก็งานคุณนะคะ อาจจะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางนะคะ ไปพบปะผู้คนนะคะ ในการเจรจาสื่อสารนะคะ หรืออาจจะเป็นธุรกิจออนไลน์ก็ได้นะคะ สำหรับชาวกองนี้นะคะ เขามองว่าคุณประมาณนี้แหละนะคะ รักครอบครัวนะคะ แล้วก็อย่าทำให้คุณโกรธนะคะ คุณไม่ ไม่ชอบจริงๆ เพราะว่าคุณถือว่าครอบครัวเนี่ยมันเป็นอะไรที่สำคัญนะคะ มันต้องมั่นคงนะคะ แล้วก็เจรจาเก่ง พูดเก่งนะคะ สื่อสารเก่งนะคะ คุณพร้อมที่จะให้คำปรึกษาแฟนคุณได้ แล้วก็คนรอบๆข้างคุณได้ด้วยนะคะ และคำปรึกษาของคุณนะคะ มันเต็มไปด้วยสติปัญญา อะไรที่มันแหลมคมนะคะ คำคมอะไรที่คุณพูดออกไปเนี่ยนะคะ หรือไม่ถ้าคุณไม่พอใจนะ คำพูดของคุณมันก็กรีดเนื้อนะคะ เชื่อเฉือนเขาให้มันตายอยู่ตรงนั้นเลยก็ว่าได้นะคะสำหรับชาวกองนี้นะคะ หมดไปแล้วนะคะ สามกองนะคะ เพื่อนๆอยากให้ทำหัวข้อไหนนะคะ ก็คอมเมนต์ไว้ได้นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจจริงๆนะคะ ขอบคุณจากใจจริงเลยนะคะ ตอนนี้ก็หวัดดีขึ้นแล้วนะคะ เดี๋ยวจะทยอยทำคลิปให้เพื่อนๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะรู้เรื่องอะไรนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับสาย spiritual นะคะ สาย เอ็น แอล พี นะคะ สายจิตวิทยานะคะ เพื่อนๆก็ถามมาได้นะคะ การ manifest การสะกดจิตนะคะ Hypnosis เอ็น แอล พี นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ